วัสดีครับ เจ้าหมีดำดูไบคันนี้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทรงจะประมาณนี้เลย ค่าคันนี้ก่อนหน้านี้ใส่โช้ค พี เอ็ม หน้าหลังมาแล้วนะครับ แต่เป็นทรง standard ยก รอบนี้ก็เข้ามาเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เปลี่ยนใหม่ทั้งล้อแม็กนี่จะเป็นแม็ก Wake วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์สอง นะครับ ลายใหม่ล่าสุดจากค่าย Wake Wheel รัดด้วยยาง สองหกห้า ห้าห้า ยี่สิบ ถามว่าทำไมวัยรุ่นดูไบคันนี้ถึงใส่ยางสูงนะครับ หนึ่งเลยลูกค้าอยากได้ความนุ่มที่เพิ่มขึ้น ก่อนหน้านี้ลูกค้าใส่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ แต่จะเป็นยาง บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู เนาะ แล้วก็รัดด้วยยาเอ่อรัดด้วยล้อแม็ก ออฟโรดมันก็ทั้งหนักทั้งแข็ง ลูกค้าอยากเปลี่ยนสไตล์ อยากเตี้ยแต่อยากนุ่มนะครับ ทางร้านก็เลยเลือกยางเป็น สองหกห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ Toyo Open Country เอ ที สาม ให้ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้เลย หล่อๆ สวยๆ คุมโทนดุดันดำ คันนี้ก็ใส่ full set เนาะ โช้คปีกนก สปริงโหลด คันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็น โอ อี เอ็ม เหมือนเดิม เพราะเขาติดใจ feeling นะครับ ก็ชุดก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนจากทางร้านไปเหมือนกันนะ รอบนี้ก็เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนปีกนก ลูกหมากกันโคลงนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นรุ่น piggyback แล้วก็มีสปริงโหลดหลัง ชุดนี้จบไป สองแสนมีทอนนะครับ คันนี้หล่อเลยบอกเลย สองแสนมีทอน ก็อยากได้แบบนี้ก็ติดต่อมาสอสวิตแม็กไทยกรุ๊ปนะครับ ติดต่อปั๊มก็ตรงเบอร์ตรงเลย ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าห้าหก หกห้าหกสอง บอกเลยขับแล้วดี เมื่อกี้นั่งหลับมาเลย นอนตีนอนเลยนุ่ม นุ่มเกินนะครับ ทรงประมาณนี้ หล่อๆประมาณนี้ ติดต่อเข้ามาได้ ล้อเบา ยางนุ่ม โอ้ หลับสบาย จบคลิปครับ